สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะสำหรับพี่ๆที่ติดตามฟาร์มน้องบิวนะคะ พี่ๆจะเห็นว่าข้างหลังที่พี่ๆเห็นตรงนี้ค่ะ คือตัวกากแป้งข้าวโพดนะคะ ซึ่งบางคนนะคะตอนนี้ค่ะ กากแป้งข้าวโพดที่น้องบิวใช้เนี่ยค่ะใช้เลี้ยงวัวขุนได้ ใช้เลี้ยงแม่พันธุ์ได้นะคะ เป็ดไก่กินได้ค่ะ บางท่านเนี่ยก็เอาไปเลี้ยงแพะนะคะ เลี้ยงปลา น้องบิวอยากจะบอกว่าตัวนี้ค่ะ เป็นตัวลดต้นทุนนะคะ หน้าฟาร์มกระสอบละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สามสิบกิโลค่ะ ที่เด็กๆกำลังยกอยู่นะคะ ตัวนี้เราใช้เลี้ยงวัวขุนเนี่ยส่วนใหญ่วัวขุนที่น้องบิวเลี้ยงจะ สามถึงสี่ เดือนนะคะ เป็นการลดจำนวนอัตราการใช้หัวอาหารแบบผงอะค่ะ ที่มีราคาแพงลง แล้วก็ใช้ตัวกากแป้งข้าวโพดเนี่ยผสมเข้าไป เพิ่มเพื่อทำให้ต้นทุนการเลี้ยงสัตว์เราถูกลงนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวน้องบิวจะพาไปดูนะคะ ว่าตัวกากแป้งข้าวโพดข้างในอะค่ะ ลักษณะจะเป็นยังไง บีมขอไปดูกระสอบเลย นี่นะคะ ตัวนี้กระสอบละสามสิบกิโลนะคะหนึ่งกระสอบอะค่ะ บรรจุ สองก็คือมีกระสอบในแล้วก็กระสอบนอกไปกัน นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ในตัวกระสอบนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบผงแบบนี้นะคะ เป็นแบบหมากนะคะ วิจะให้ดู นี่ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆ กลิ่นนะคะ ไม่เหม็นนะคะ ไม่เหม็นเปรี้ยว พี่ๆขาตัวนี้พี่ๆสามารถใช้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแม่พันธุ์เลี้ยงวัวขุนเลี้ยงปลาได้เลยค่ะรับประกันไม่อันตรายไม่ท้องเสียนะคะ เพราะเราใช้เองอยู่จริงนี่ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้ เมื่อเราเอาไปผสมกับหัวอาหารแบบที่น้องมิวลงคลิปบ่อยๆอะค่ะ พี่ๆก็จะได้สูตรอาหารที่ลดต้นทุนนะคะ ถูกมากๆ หน้าฟาร์มกิโลละสี่บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่งทั่วประเทศ พี่ๆท่านไหนเนี่ยสนใจอยากได้ตัวกากแป้งข้าวโพดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรถกระบะเล็กนะคะ รถสิบล้อ รถเทรลเลอร์แบบนี้ค่ะ พี่ๆสามารถสั่งน้องบิวได้เลย นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเทรลเลอร์นะคะ สามสิบสามตันนะคะ สามารถสั่งได้มีราคาส่งนะคะ ราคาปลีก ราคาส่งขั้นต่ำน้องบิวส่งขั้นต่ำหนึ่งตันทั่วประเทศนะคะ โทรสอบถามน้องบิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ พี่ๆ ในกระสอบจะบรรจุแบบนี้เลย พี่ๆสามารถเก็บไว้นานถึงสามเดือนค่ะ สามารถเก็บไว้ให้แม่พันธุ์กินได้ วัวขุนกินได้ เป็ดไก่กินได้ นานถึงสามเดือน เป็นการลดต้นทุนในช่วงโควิดแบบนี้เลยนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี่ยน้องบิวก็ใช้มานานแล้วพี่หลายปีมากแล้วค่ะ ที่ใช้ตัวกากแป้งข้าวโพดอยู่ ใครที่ยังไม่เคยลอง อยากสอบถาม อย่าลืมโทรสั่งน้องบิวได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เด็กๆกำลังส่งนะคะ